สวัสดีครับผมวันนี้นะครับพอดี ได้ไปซื้อแว่น RayBan มาครับ ก็ขอนอกเรื่องนิดนึงเกี่ยวกับพวกเทคโนโลยีอะไรพวกนี้นะครับ ก็ จะมาแชร์ว่าวิธีการดูนะครับแว่นของแท้เนี่ยแล้วก็อุปกรณ์ที่มันมีมาในกล่องของแท้เนี่ยเวลาซื้อมาเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะบอกก่อนเลยว่าไม่ได้เชี่ยวชาญนะครับ ก็ก่อนจะซื้อเนี่ยก็ไปหาอ่านในอินเทอร์เน็ตมาเหมือนกันนะครับ แต่ว่าพอดีได้ความรู้อะไรมาเนี่ยก็เลยจะมาแบ่งปันครับเผื่อใครจะไปศึกษาเพิ่มเติมก็ง่ายๆครับก็ search หาได้ในอินเทอร์เน็ตเลย แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวจะมาพูดดูกันว่าในกล่องนะครับ อุปกรณ์มันมีอะไรบ้าง แล้วก็จุดตรงไหนที่เราสามารถสังเกตได้บ้างนะครับจะให้เราเห็นได้ชัดๆกันนะครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับ ซื้อมาเนี่ยก็ดูที่การพวกการสกรีนก่อนเลยนะครับ ที่ตัวแว่นนะครับ ของแท้นะครับก็จะมีการสกรีนที่ อยู่ที่ตรง ด้านขวาตรงนี้ครับ มันจะมีการสกรีนเข้าไป อาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับ เพราะว่ามันบางมากครับตรงนี้จะมีตัวสัญลักษณ์ RayBan อยู่นะครับ จะเป็นการกรีดเนื้อเลนส์ด้านหน้านะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็น แบบหนาแบบบางนะครับ แล้วก็การ สกรีนกรีดเนื้อเลนส์ด้านในนะครับ ซึ่งจริงๆดูแล้วเนี่ยมันไม่น่าจะเห็นนะครับจากตรงนี้ ก็บอกไว้เฉยๆนะครับเผื่อใครจะไปส่องไปดูหารายละเอียดกันนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เขาสังเกตกันนะครับ ก็คือตรงนี้ครับ แป้นที่รองตรงจมูกครับ จะสังเกตได้นะครับว่ามันจะมีลักษณะเป็นกลมๆอยู่ข้างในนะครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์ เรย์แบนอยู่นะครับ นี่ครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าถ้าจะไปศึกษาดูดีก็ต้องเข้าไปหาในเว็บดูอีกทีนะครับ อันนี้จะให้ลองให้ดูว่าตรงไหนบ้างนะครับ ที่เราจะสามารถสังเกตได้นะครับ แล้วก็ตรง ขาแว่นนะครับ มันก็จะมีสกรีนนะครับ เป็นรุ่นนะครับ แล้วก็เป็น ลักษณะของเลนส์นะครับ ที่เราซื้อมานะครับ มันก็จะมีเขียนบอกอยู่นะครับ ซึ่งเนี่ยครับกล้องมัน โฟกัสแล้วมันมองไม่เห็นนะครับ มันเล็กมาก ทั้งสองด้านเลยนะครับ ซึ่งตัวแว่น RayBan ครับปัจจุบันเนี่ย หลายคนจะเข้าใจว่ามันผลิตที่อิตาลีนะครับ แต่ตอนนี้ครับปัจจุบันเนี่ยบางรุ่นเนี่ยก็มีการผลิตที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งจะเป็นรุ่นพวก limited edition นะครับ แล้วก็ในจีนตอนนี้ก็เริ่มมีบ้างแล้วนะครับ ที่ แว่น RayBan ที่ผลิตในจีนนะครับ มาดู กันว่าของแท้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีตัว เคสนะครับ ซึ่งมันจะเป็นแบบ soft case ตรงกระดุมจะเป็นโลหะนะครับ ถ้าลองเข้าไป ดูข้างในนะครับ ลักษณะประมาณนี้ ลองดูกันนะครับ เผื่อใครไปสังเกตอะไรได้ ไม่รู้ว่าจะเป็นประโยชน์มากขนาดไหนนะครับ ก็ที่ตัวกล่องนะครับ เขาบอกกันว่า เท่าที่อ่านดูนะครับ มันจะเป็น กล่อง ลักษณะกล่องบางๆนะครับ เขาว่ากันว่า กล่องจะต้องเย็นหน่อยๆนะครับ ซึ่งนี่ครับผมซื้อมามันก็ มีสภาพเย็นๆอย่างเงี้ยครับ ผมลองดูในอินเทอร์เน็ตนี่บางคนนี่ เย็นยิ่งกว่าผมเยอะเลยนะฮะ แล้วก็ตัวที่เขาสังเกตกันส่วนมากก็คือตรงนี้ครับ จะเป็นแถบ พวกบาร์โค้ดนะครับ ซึ่งต้องสังเกตดูนะครับมันจะต้องมี QR code นะครับ แล้วก็มีตัวบาร์โค้ดด้วยนะฮะ แล้วลักษณะการแปะบนกล่องเนี่ยมันแปะไม่ค่อยเนียนหรอกครับ เบี้ยวๆฮะ นี่คือของแท้ครับ <laughs> แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ มันต้องไม่มีสัญลักษณ์ตัวที่เป็นสัญลักษณ์รีไซเคิลนะครับ เรามาดูในกล่องว่าเขาให้อะไรกันมาบ้างนะฮะ นี่ครับ ตอนนี้แว่น RayBan เนี่ยถูกซื้อไป ให้กับบริษัท Luxottica นะครับ ซึ่งซื้อมาต่อมาจากBausch & Lomb อีกทีหนึ่งนะครับ บริษัท Luxottica เนี่ยเป็นบริษัทที่อยู่ในอิตาลีนะครับ แว่นมันก็เลยตอนนี้ผลิตที่อิตาลีนะครับ นี่ครับเป็นใบรับประกันนะครับ แล้วก็นี่ครับ จะมีซอง ใส่ผ้าเช็ดแว่นมาให้ครับ ดูว่าใน ตัวเอกสารที่ให้มาเป็นอะไรนะครับ ผมก็ยังไม่เคยแกะเหมือนกัน นี่ครับ มันก็เป็นเอกสารประกอบเฉยๆนะฮะ วิธีการใช้แล้วก็ข้อมูลต่างๆของตัวแว่นนะครับ และนี่ครับ ก็จะให้ตัวนี้มาด้วยคือเป็นตัวแคตตาล็อกนะครับ จะบอกว่า RayBan เนี่ยมันมีรุ่นอะไรบ้างนะฮะ นี่ครับก็ประมาณนี้แหละครับ ยังไงเดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ให้แล้วกันนะครับ ว่าผมอ้างอิงมาจากไหนนะครับ แล้วก็เว็บไหนบ้างนะครับที่สามารถเข้าไปลองอ่านดูได้นะครับ ในการเลือกซื้อแว่น เรย์แบนเนี่ยครับ ครับวันนี้ก็เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ